น้อยก็ เดินไปเอาขนมที่รถมานะกับแม่
รักบ้านบารมีด้วยจ้ะครอบครัวเดียวกัน
เอาขนมไปมาฝากแม่ไหมกับน้องๆที่ทีมงานนะครับฝากพี่นุ่น โหเดินไปไกลครับพี่
ว่าเอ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 าขึ้นข้างบนให้แม่ไหมหน่อย
เออรถไม่ไหมหน่อย
เนี่ยจะเอาตะกร้ากลับแต่เอานี้ให้แม่ไหม เดี๋ยวหนูถือไว้ก่อนค่ะลูก ยังมีอีกน้องน้ำให้น้องนุ่นด้วย ค่ะได้ค่ะได้ อ๋อช่วยยกไปไว้ตรงข้ามแม่ไป ไปถ่ายรูปกับคุณย่าไป
อ่าไปเลยตัวเล็ก
ถ่ายรูปก่อนลูกค่ะเอาตะกร้ามาค่ะ
ไปออกไลฟ์ TikTok คุณแม่ด้วย
ยังไม่แต่งตัวเดี๋ยวเขาค่อยแต่ง
เอากล้องไปไหนพี่กล้อง
พ่อลูก
เออกล้อง <laughs> ลืมเลย ลืมกล้องไปแล้ว เดี๋ยวก่อนพอแดดร่มแล้วค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปแต่งเป็นดำดงคู่พี่นุ่น
ถ่ายรูปหน่อย
โอ้เดินไปเอาขนมมาไกลเลยเนี่ย
ไกลรถ
ไกลเลยรถจะเข้าไม่ได้
ยังเหลืออีกเยอะเอาไว้ให้ เอฟ ซี นุ่นเขา
อ่ามาเลย
เดี๋ยวนะยังทำไม่ค่อยเป็นเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นๆไม่ต้องตื่นเต้น
ไปบ้านแม่น้ำหนึ่งอะไม่กล้าถ่ายกับใครเลยเห็นแม่ไหมยุ่ง มาค่ะได้แล้ว
มาแม่น้ำหนึ่งมันมากกันแม่น้ำหนึ่ง เอากลับกล้องก่อน <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าล้น
เห็นไหมล่ะ ทำไม่เป็นมันส่วนมากตัวเล็กมันทำ
เออกล้องมันค้างกล้องมันค้าง กลับกล้องก่อนอ่ามาใหม่ ตัวเล็ก คุณแม่เกือบไม่ได้รูปแล้วเนี่ยคุณแม่กลับกล้องผิดเนี่ย น่ารักมาก
พอแล้วมั้งขอบคุณค่ะรบกวนแค่นี้จ้ะ
จ้า
ขอบคุณมากนะพี่
อ่า
ค่ะไปลูกไป
คุณแม่ก็ ไลฟ์อยู่ครับสัญญาณยังดีอยู่
เขาค่อยแต่ง
<laughs> วันนี้มาไกลนิดนึงครับหลายคนก็กำลังเพิ่งจะเตรียมรถเครื่องเข้าไม่ได้นะวันนี้ เดี๋ยวคุณแม่ก็ไลฟ์สดอยู่ โอ้ยหลบมาอยู่ตรงนี้กันนี่เอง หลบมาอยู่ตรงนี้นี่เอง อันนี้พี่หมวยกับ น้องอะไรนะพี่จำชื่อไม่ได้ น้องอะไรนะ น้องทราย อันนั้นอันนี้พี่ชื่ออะไรครับ พี่ตู่ พี่ตู่ โอ้หามาหาที่เฉพาะตัวอยู่ตรงนี้นี่เองปล่อยเราเหงื่อตกอยู่ฝั่งนู้น นี่ก็กำลังเตรียมบรรยากาศหลังงานอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ชมนะครับ เรื่อยๆนะครับสัญญาณมันไม่ค่อยดี ข้างหน้าดีเจก็เสียงดังด้วย <laughs> วันนี้โชคดีนิดนึงที่ยังพอได้ที่จอดรถข้างบนไม่งั้นก็ ลำบากเลย เดี๋ยวรอแม่ใหม่เขาไลฟ์ TikTok จบก่อนแล้วจะไปขอสัมภาษณ์นิดนึง วันนี้ก็อาจจะสัมภาษณ์หลายท่านให้ให้ ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเปิดบ้านบารมี วันนี้ก็ต้องรีบทำกันหน่อยนะครับทีมงานหลังบ้านก็ยอดประมาณสองล้านห้านะครับ <laughs> เดินลงไปแลกตังค์มานะครับ วันนี้หยอกๆกันนะครับเพราะเดินไกลด้วยนะครับ เดินไกลด้วย ประมาณเกือบครึ่งโลอ่ะต้องมีครึ่งโลอย่างน้อยอ่ะ เกือบเกือบครึ่งครึ่งโลเกือบเกือบกิโลครับเดินไปข้างนอกมันไม่มีที่จอด แล้วก็เบียด ข้างหน้าก็จองที่กันจะหมดละ สามร้อยเมตร <laughs> เข้าก็ลำบากเลยออกก็ลำบาก วนมารอบสองเข้าไม่ได้ต้องถอยโอ้โห ไปวนเข้าหลังมา พาชมบรรยากาศหน้างานครับเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ชมนะครับเก็บภาพไปชมกัน ไปต่อ วันนี้จะดูนะเด็กๆ เตรียม cover ดำดงเตรียมที่อ้าวเด็กๆออกกล้องหน่อยลูกสวัสดีค่ะ มาดูใครมาดูลิเกป่ะดูลิเกป่ะ
มาดูพี่นุ่น
ดูพี่นุ่นพี่นุ่นแต่งตัวเป็นอะไร
ดำดง
ดำดงอ้าวหนูก็ต้องไปดำดงมาด้วย
หนูแต่งตัวเป็นดำดงเหมือนกัน
รอเดี๋ยวไปดำดงเหมือนกันเดี๋ยวคืนนี้จะรอถ่ายคลิปดำดงนะคืนนี้
แล้วพี่นุ่นอ่ะพี่นุ่นอยู่ไหน
โอเคเปล่า พี่นุ่นเดี๋ยวมาพี่นุ่นมาขึ้น
เขาอยู่ไหนอ่ะพี่นุ่นมาตอนไหน
พี่นุ่นพี่ พี่นุ่นยังไม่ถึงเลยลูก
เขายังไม่ถึง
อย่าลืมแต่งตัวดำดงมาหาพี่นุ่นนะ
โอเค
อ่าเดี๋ยวจะรอถ่ายอยู่ตรงนี้โอเคเปล่า
เขาอยู่จังหวัดอะไร
นี่จังหวัดอะไรแล้วนี่จังหวัดอะไร
สระบุรี
สระบุรีโอเคจะเจอกันที่สระบุรีนี่แหละ
โหลด
โอเคนะเดี๋ยวเจอกันครับ
สี่ห้า
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อย
เก้าศูนย์
อ้าว เอฟ ซี ดำดงเพียบเลย โอ้โห
โลโล
เอาเรื่องนะเนี่ย อันนี้ก็
เสียงได้อยู่ครับพี่นาย
มาดูอะไรคะเนี่ย ดูใครคะ
แต่แต่ที่ไหนมันช็อต
มาดูใคร
ที่แล้วมันช็อต
น้องยังงงอยู่
โล
น้องยังงงอยู่ยังไม่ตื่น คุณแม่พามาดูดำดงนะครับวันนี้แกงสามนอแล้วก็พี่นุ่นนะ
โหลดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ครับ
test one
อ่ะปั๊มอ่าผมลงสองทุ่มครึ่งเล่นประมาณสามทุ่มประมาณสามประมาณนะครับประมาณนี้ ก็ออกกันตั้งแต่ฉากแรกๆแหละเรื่องนี้ อย่าได้ลุกไปไหนเชียวเฮ้ยแต่วันนี้เขามีเก้าอี้ที่ไม่หายแน่นอนไม่ใช่เสือ <laughs> ถ้าเสือนี่ลุกไม่ได้นะลุกไปที่แคบเลย
วันนี้มาเพื่อโดยเฉพาะเลยเนี่ย
อ่า ใช่บางคนก็นครสวรรค์ลพบุรีโอ้เราก็มาจากฉะเชิงเทราแปดริ้วก็ร้อยกิโลนะครับ นี่ก็ยิ่ง บรรยากาศยิ่งคึกคักขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะครับก็ทีมงานกำลัง check sound อยู่ ส่วนด้านหน้าก็ กำลังหาพื้นที่เฉพาะตัวตั้งกล้องกับยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ตอนนี้ก็มากันหลายเจ้านะ มาตามเยอะขึ้น ของเราก็ขอพื้นที่เฉพาะตัวหน้าเวทีนะครับนั่งข้างๆแม่เขาเลยเนี่ย วี ไอ พี เลย จริงๆถ้าจองได้ก็จะจองนะแต่ว่ามันเต็มนะครับกล้องมันจะไม่ถึง โอเค ประมาณนี้นะครับก็ อ่าตรงนี้ก็ประมาณสามร้อยคะแนนอ่าสามร้อยคะแนนสำหรับคนที่ทำบุญเข้าวัดนะครับทำบุญเข้าวัดช่วยคาริเกนะครับแล้วก็ สองร้อยอ่าสองร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยโซนสีแดงนะครับอ่าทำบุญให้วัดนะครับไม่ต้องดราม่ากัน ส่วนด้านข้างก็ยังมีที่สำหรับยืนสำหรับคนที่ชมนะไม่ได้ปิดกั้นนะครับ เมื่อก่อนไปบางทีเจอเขาว่าปิดกั้นสแลนก็อันนั้นก็ลำบากหน่อยนะครับ
สองสามสี่
อ่าประมาณนี้แหละ จะดูให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับอ่าเดินให้ชมบรรยากาศเรื่อยๆ ตรงนี้ต้องโซนจองกับคณะกรรมการเท่านั้นนะครับข้างหน้า
หนึ่งสองสาม
ประมาณนี้
นะ
ทำคลิปให้ชมเป็นระยะระยะนะครับ
นะ
หัวหน้าก็กำลังเตรียมก่อนอยู่ แม่มาจากไหนครับเนี่ย
อะไรฮะ
มาจากไหนครับเนี่ย
เขื่อนป่าสัก
เขื่อนป่าสักโอ้ลพบุรี
วังม่วง
วังม่วง
จ้ะสระบุรี
วันนี้วันนี้มาดูใคร
ดูหมดทุกคน
ดูหมดทุกคนดูไลฟ์สดทุกคืนไหมแม่
อะไรฮะ
ตอนไม่มีงานเนี่ยมาดูดูไลฟ์สดทุกคืนไหม
ดู
ดู
ดูแล้วดูอีก
วันไหนไม่มีลิเกแสดงก็ดูวนย้อนเอาอีก
ใช่
ไม่ยังหลับยังนอนกัน แล้วถ้าวันไหนลิเกไม่เล่นนานๆนี่เหงาไหม
เหงา
หมอเหงาไม่มีอะไรดูเลยเนาะ <laughs> ตรงนี้ก็
ก็ติดลิเกแล้วอ่ะ
เออตรงนี้ก็จะบ่อยหน่อยแกล้งสามนอนน้องนุ่นน้องนุ่นน้องแนทนะ
เออ
ติดกันงอมแงมเลย
แต่ติดตามเขามานานหลายปีแล้วคณะเนี้ยเออ
อ๋อ ของคณะลุงฟ้านะแม่เนาะ
ใช่
ตอนนี้มีน้องนุ่นมาก็ติดเข้าไปใหญ่อีก
อืม
แล้วก็มีแก๊งโคราชแก๊งตลกโอ้สนุกกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเล่นเก้าคืนจะไปเช่ารีสอร์ทอยู่
รู้เปล่าใครไปสัมภาษณ์เป็นน้ำหนึ่งมาผมไปสัมภาษณ์มา
อะไร
ผมไม่ผมไม่เคยไปสัมภาษณ์มาเป็นน้ำหนึ่ง
เออ
ระวังครับระวัง นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ค่อยๆนะพี่เดี๋ยวมันตึงขาด ทีมงานเรา ก็เตรียมเตรียมเก็บกระสุนเตรียม เคลียร์งานเตรียมไปนอนค้างโคราชกัน
เช่ารีสอร์ทเดี๋ยวไปเช่ารีสอร์ท
ผมก็ไปมาสองคืน
อ่า
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์แม่น้ำหนึ่งมาเองที่เก้าวันเก้าคืนผมก็เฮียหมูไปสัมภาษณ์มา
เราเราจะมีเมื่อไหร่เนี่ย
อ่ารอกำหนดก่อนอันนี้น้องออยมาแล้วจ้ะสวัสดีจ้าเดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องออยกัน อ่าก็ เขายังรอกำหนดอยู่ช่วงนี้แม่น้ำหนึ่งก็แพ้ท้องก็พักผ่อนนิดนึง จัดเต็มรอพื้นที่มันว่างด้วยแม่จะได้หมดฝนรอหมดฝนก่อน
ที่แคบ
ตรงนั้นก็รอหมดฝนก็หน้าบ้านเขาก็จะถมที่ถมรายได้จอดรถได้กว้างจัดงานได้เต็มที่เลยเดี๋ยวรอ
จะไปตั้งแต่ชุดนั้น
เดี๋ยวรอฟังข่าวเดี๋ยวช่องเราก็จะไปสัมภาษณ์นำความเคลื่อนไหวมาให้ชมกัน นะครับว่าวันไหนแน่ปักหมุดเลยก็ไปโคราชกัน
อ่า
<laughs> ที่พักเยอะแถวนู้นครับไม่เป็นไรสบายๆอ่าประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้แม่กี่โมงแล้วครับ
แล้ว
แม่กี่โมงแล้ว
ห้าสิบแปดแล้วค่ะ จะหกโมงแล้ว
หกโมง
เย็นแล้ว
หกโมงกว่าเนาะ โอเคตอนนี้ก็ประมาณ
ไปไหนแล้วเรามานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ครับ ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยคะแนน สองร้อยสามร้อยฮะ
ช่องอะไรอ่ะ
อ่า เฟซบุ๊ก ตามติดวงดังนี่แม่ตามนี้เลย อันนี้ Facebook อันนี้อันนี้ YouTube อ่า YouTube จะเป็นตัวนี้
อ๋อไปไป
อ่า อ่าเรามีป้ายแล้วนะทำสั่งอันใหญ่เลยแต่ได้มาน้อยเดียวเดี๋ยวสั่งทำใหม่ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เปิดบ้านบารมีทุกคนเลยอ่าจะได้รู้จักกันเยอะขึ้นให้พ่อแม่ได้ชมกันนะครับ ไปครับคลิปนี้ก็ความเคลื่อนไหวตอนหกโมงประมาณเท่านี้นะครับ อ่า
เอฟ ซี นะครับพี่น้อง